การแข่งขันจักรยานยนต์ทางเรียบดาวรุ่งชิงแชมป์โลกในรายการ Red Bull MotoGP Rookie Cup 2022 สนามที่ 5 ดวลความเร็วเรสที่ 2 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ Red Bull Ring ประเทศออสเตรีย โดยถูกบรรจุเป็น support race ของ MotoGP ในรายการออสเตรียนกรังด์ปรีซ์เกมนี้ก๊องส์-ธัชกร บัวศรียอดนักบิดดาวรุ่งชาวไทย เจ้าของรถแข่งหมายเลข 5 ได้เริ่มเกมจากกริดที่ 3 อีกครั้ง หลังจากคว้าโพเดียมเรสที่ 1 ในวันเสาร์ที่ผ่านมา ส่งผลให้เจ้าตัวมีความมั่นใจอย่างมากกับการแข่งขันในเรสที่ 2 และจากประสบการณ์เรสแรกซึ่งธัชกรบู๊หนักในช่วงแรกจนโดนลงโทษ long lap penalty ทำให้นักบิดไทยวางแผนการบิดอย่างรอบคอบ และเริ่มเกมด้วยการขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 2 และรักษาตำแหน่งดังกล่าวอย่างเหนียวแน่น จนกระทั่งผ่านครึ่งทางการแข่งขัน ธัชกรเริ่มเปิดเกมจนไล่แซงขึ้นนำเหนือแม็กซิโม คิเลส นักบิดดาวรุ่งชาวสเปนิชโดยทั้งคู่บดจนถึงโค้งสุดท้ายก่อนที่นักบิดไทยจะผงาดคว้าชัยชนะในรายการนี้มาครองได้อย่างยิ่งใหญ่ ด้วยเวลา 29 นาที 57.158 วินาที โดยมีคิเลสที่แม้จะเข้าป้ายเป็นคันแรกแต่หลุด track limit รอบสุดท้ายจบการแข่งขันในอันดับ 2 ส่งผลให้ธัชกรขยับขึ้นไปรั้งอันดับที่ 5 บนตารางคะแนนสะสม มีทั้งสิ้น 106 คะแนน ทั้งนี้ศึก Red Bull MotoGP Rookie Cup 2022 สนามถัดไปจะมีขึ้นระหว่างวันที่ 17-18 กันยายนนี้ที่มอเตอร์แลนด์อารากอนประเทศสเปน